หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิป 4 เกมในวัยเด็กไปนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผลกระแสตอบรับนี่ดีมากๆนะครับ ยอดดูนี่ 2,000 วิวเลยนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับกราบงามๆเลย ก็หลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้โพสต์ผลโหวตนะครับให้ทุกคนโหวตว่าจะให้ผมทำการ์ตูนในวัยเด็กของฝั่งไหนก่อนดีนะครับ ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นนะส่วนผลก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป การ์ตูนญี่ปุ่นในวัยเด็กของผมนะครับหรือที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันว่าอนิเมะนั่นเองนะครับซึ่งอนิเมะเนี่ยแม่งก็มีเป็นร้อยกว่าเรื่องนะครับซึ่งผมก็จะเอาเรื่องที่ผมเนี่ยดูในตอนเด็กจริงๆนะครับซึ่งไอ้พวกวันพีซดราก้อนบอลเนี่ยผมไม่เคยดูนะครับในช่วงตอนเด็กนะก็อันนี้ผมขอไม่เอามาพูดแล้วกันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอนิเมะที่ผมดูเนี่ยผมจะได้ดูในช่วงประมาณป .2 ป .3 ประมาณนี้นะครับช่วงอนุบาลเนี่ยกูดูแต่การ์ตูนของฝรั่งนะซึ่งอนิเมะก็ไม่เคยดูนะครับเพิ่งได้ดูจริงๆในช่องโทรทัศน์ตอนป .2 ป .3 นะครับโอเคนะครับการ์ตูนในวัยเด็กที่ผมเคยดูเนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับก็พร้อมแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเราก็ไปชมคลิปกันเลย let's go เรื่องแรกที่ผมจะพูดเลยนะครับก็คือ Inazuma Eleven Go นั่นเองนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นการ์ตูนฟุตบอลที่ผมชอบดูมากๆนะครับโดยที่ภาคที่ผมได้ดูเนี่ยจะเป็นภาคโกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาคที่เทนมาเป็นพระเอกนะส่วนภาค เอนโดเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูตอนโตนะตอนที่ผมเนี่ยโตแล้วนะครับตอนเด็กไม่ได้ดูนะเพราะว่ามันไม่มีฉายนั่นเองนะครับก็ผมขอคั่นคลิปไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื้อหาที่ผมจะเล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อหา spoil นะครับสำหรับใครที่ ไม่ชอบ spoil อะไรอย่างนี้นะครับก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับไปตอนที่ผมบ่นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับฟัง spoil เรื่องนี้นิดหน่อยไปแบบแค่บ่นในเรื่องเฉยๆครับก็ เชิญรับฟังต่อได้เลยครับก็ในเรื่องของภาคโกภาคนี้นะครับก็คือ มันจะเริ่มจากเหตุการณ์ที่พวกเอนโดนะครับคว้าแชมป์ FFI ของบอลโลกได้นะครับจนทำให้ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่วัด ค่าของโรงเรียนนะครับหาก ฟุตบอลโรงเรียนไหนเนี่ยแม่งกระจอกอ่ะแม่งโคตรไก่อ่ะโรงเรียนกระจอกนะครับมันจะสั่งยุบโรงเรียนทันทีนะครับแต่ว่าถ้าโรงเรียนไหนนะครับเก่งเรื่องฟุตบอลเนี่ยโรงเรียนนั้นก็จะมีค่าขึ้นมานะครับเลยทำให้มีองค์กรที่ชื่อว่า Fifth Sector นั่นเองนะครับมีการจัดตั้งเพื่อกำหนดนะครับว่าโรงเรียน กำหนดผลสกอร์คะแนนนะครับให้มัน โรงเรียนทุกโรงเรียนมัน balance กันนะครับมันจะได้ไม่มีโรงเรียนไหนที่มันถูก ทำลายไปนะครับแต่ว่าถ้าหากโรงเรียนไหนเนี่ยไม่ฟัง Fifth Sector นะครับโรงเรียนนั้นก็จะถูกยุบทันทีเลยนะครับซึ่งบักหำเทนมานะครับก็ได้เข้ามาที่โรงเรียนไลมงนะครับซึ่ง โรงเรียนไลมงเนี่ยนะครับมันเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้เป็นโรงเรียน no name นะครับเป็นโรงเรียนชื่อดังเพราะว่าแต่ก่อนเอนโดมันเคยอยู่ไงมันเลยมีทีมของเฉพาะไลมงมานะครับส่วนเทนมาเนี่ยโลกสวยนะครับไม่รู้อะไรเลยนะครับรู้อย่างเดียวคือวลีหลอนหูที่ผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ
เตรียมมาให้อภัยเด็ดขาด ฟุตบอลน่ะ ฟุตบอลกำลังร้องไห้นะ เฮ้ย แบบนี้มันไม่ใช่ฟุตบอล เขากำลังร้องไห้
นั่นแหละครับทุกคนเพื่อนนอนตายแม่งบอกฟุตบอลกำลังร้องไห้กูจะบ้า โอเคครับมาอยู่ในเรื่องกันต่อ ซึ่งเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับก็คือพวกเทนมาเนี่ยจะรวมตัวกับทีมไลมงนะครับเพื่อที่จะปฏิวัติ Fifth Sector นะครับเพื่อทวงคืนฟุตบอลที่รักกลับมานั่นเองนะครับเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค มาเริ่มจากเรื่องอย่างที่ผมชอบเลยแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้ในภาคนี้นะครับ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เป็นร่างอวตารนั่นเองนะครับ คือผมยอมรับว่าตอนแรกนี่คือว้าวมากๆนะครับ แล้วมันเท่มากๆแต่ละตัวนี่คือ โคตรเท่นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะดู ออกทะเลเกินไปนะครับ แต่ว่าภาคโคโนสโตนแม่งหนักกว่านี้อีกนะครับ แม่งมีสวมเกราะด้วยนะครับ โอเค ภาคนี้นะครับก็ยัง มีพวกอินาซึมะรุ่นเก่ามานะครับ พวกเอนโดฮิโดโกเอนจินะครับในช่วงตอนโตมาให้เราดูอยู่นะ ก็เป็น fan service เล็กๆ น้อยๆนะครับที่ผมชอบมากๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ที่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือเพลงเปิดนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเพลงเปิดของนักเตะแข้งสายฟ้าทุกภาคนี่คือเพราะทุกเพลงจริงๆนะครับ คือฟังเพลงไหนก็เพราะทุกเพลงนะคือ ผมไล่เปิดฟังทุกซีซั่นเลยนะครับ ตั้งแต่ภาคเอนโดยัน ภาคโอไลออนที่เป็นภาคล่าสุดนะตอนนี้นะครับที่มัน reboot จักรวาลใหม่นะคือเพลงเพราะทุกเพลงเลยนะครับผมยอมรับจริง ๆ เลย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้นะ ก็สำหรับผมนะครับ ถ้าถามว่าภาคไหนสนุกสุดสำหรับผมนะ ผมยกให้ภาคบอลโลกนะครับ สนุกที่สุดเลย เป็นช่วงเอนโดเพราะช่วงเอนโดคือสนุกทุกเรื่องนะครับ เพราะว่ามัน ยังมีความเป็นฟุตบอลไงแล้วมันมีแบบยังไม่ได้ออกทะเลมากนะครับเป็นแค่ท่าไม้ตายเฉยๆนะอันนั้นยังพอรับได้นะครับ แล้วผมชอบมากๆนะ ก็ตอนเด็กคือยอมรับว่าดูภาคโกสนุกนะ แต่ว่าพอมาดูตอนโตเนี่ยคือมันไม่สนุกเท่าภาคเอนโดอะสำหรับผมนะครับภาคนี้เนี่ยตอนโตผมให้จริงๆเนี่ยคือ9เต็ม10แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราไปอนิเมะเรื่องต่อไปกันเลยจะดีกว่า เรื่องต่อไปนะครับ จะให้ผมพูดถึงเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะ ก็อย่างการ์ตูนบาสขึ้นหิ้งนะครับ อย่าง Slam Dunk นั่นเอง เป็นการ์ตูนบาสที่ผมชอบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยผมกลับมาดูมันก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ มาเกริ่นเนื้อเรื่องแบบสั้นๆ กันจะดีกว่านะครับไอ้หนุ่มหัวแดงเนี่ยมันชื่อซากุระงิฮานามิจินะครับเป็นพระเอกของเรื่องนี้ แต่มันนะครับมาเข้าชมรมบาสเนี่ยได้เพราะหญิงล้วนๆนะครับเพราะหญิงเลยนะครับโดยผู้หญิงนะครับมีชื่อว่าอาคางิฮารุโกะนะครับซึ่งเป็นน้องสาวของอาคางิทาเคโนรินะครับเป็นกัปตันทีมของโชโฮคุนั่นเอง ซึ่งไอซากุเนี่ยมันจะมา act เฉยๆแหละแต่ว่าทีเนี้ยคนในชมรมบาสนะครับมันมีอัจฉริยะคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าลุคาวะไคดะนะครับซึ่งเป็น super rookie นะครับซึ่งไอ้ลูคาวะเนี่ยแม่งหลับเก่งไม่พอนะครับแม่งเล่นบาสเก่งด้วยนะครับไอ้ตัวนี้คือหล่อมากนะฮะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่ลูคาวะแม่งเข้ามาโชโฮคุนะครับคือโรงเรียนใกล้บ้านนะครับไอ้เหี้ยแม่งคำตอบง่ายจัดโรงเรียนดังแม่งทักเข้ามาดึงตัวไปเล่นด้วยนะครับแม่งมาโรงเรียนนี้เพราะบอกว่าโรงเรียนนี้ใกล้บ้านนั่นเองนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ rookie คนนี้ โอเคเรามากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งฮารุโกะนะครับชอบรุคาวะนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงกันข้ามนะครับไอซากุเนี่ยแม่งไม่ชอบขี้หน้านะครับเลยทำให้ซากุระงินะครับเริ่มที่จะมาเอาดีด้านบาสตรงนี้นะครับเพื่อชิงไหวชิงพริบกับรุคาวะนะครับไอ้เหี้ยกูพูดว่าชิงไหวชิงพริบได้ไหมวะไอ้เหี้ยแม่งคนละระดับกันเลยในเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับสิ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้จริงๆเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องความเป็นจริงของเรื่องนะครับคือผมชอบอนิเมะที่มันเป็นแบบ real life จริงๆนะครับคือSlam Dunk นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนคุโรโกะนะไม่ใช่ว่าคุโรโกะไม่ดีนะครับคุโรโกะมันดีนะครับแต่ว่ามันดีคนละแบบนะครับคุโรโกะมันเน้นปล่อยพลังไปเลยนะครับส่วน Slam Dunk นี่คือเน้น real life เลยนะครับดูมากี่ปีเนี่ยก็ยังอินแล้วก็ยังสนุกนะครับเพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยเราสามารถทำในชีวิตจริงได้นั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับที่ว่า Slam Dunk เนี่ยมันเป็นการ์ตูนกึ่งกีฬากึ่งแก๊กนะครับแบบว่าเวลาเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีแก๊กให้เราดูคลายเครียดตลอดเวลานะครับมันเลยแบบเวลาดูเนี่ยมันเลยไม่เครียดมากนั่นเองนะครับแล้วก็ฉากที่ผมประทับใจสุดๆเนี่ยคงจะเป็นฉากที่ซากุระงินะครับ dunk ใส่หน้าฮานางาตะ ในช่วงตอนที่40กว่าๆนะครับตอนที่ผมจำได้นะคือ dunk ได้เลยนะครับคือแบบฉากนั้นนี่คือทุกคนอ้าปากค้างกูก็อ้าปากค้างนะครับไอ้เหี้ยคือแบบมันเท่มากๆนะครับแต่ว่าเสียดายนะครับที่ซากุระงิเนี่ยมันทำฟาวล์นั่นเองนะครับเลยทำให้ โดนไล่ออกจากสนามไปนะครับ ถึงในซีนนี้เนี่ยมันจะฟาวล์นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้แฟน Slam Dunk หลายๆคนเนี่ยอึ้งไปตามๆกันเลยนะครับแล้วก็ชอบในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นผมเหมือนกันนะครับที่ชอบฉากนี้มากๆนะครับมันยังตาตึงใจจนผมจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากหาอนิเมะบาสดูแบบดูจริงๆจังๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองดู Slam Dunk นะครับแล้วทุกคนจะติดใจนะครับเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆและแนะนำอยากให้ดูมากๆนะครับจนตอนนี้ก็มี The Movie นะครับก็ฉายจบไปแล้วนะสำหรับผมนะครับ Slam Dunk เนี่ยคลาสสิกแล้วก็ยังตาตึงใจผมมากๆนะครับเป็นบาสการ์ตูนบาสขึ้นหิ้งของผมเลยนะครับผมให้เลย10เต็ม10นะครับไม่มีหักเลยเรื่องต่อไปนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับและเบียวชิบหายเลยในตอนนั้นนะครับอย่างโปเกมอนภาค XYZ นั่นเองนะครับเป็นภาคที่ฉายในช่อง 24 นะครับของช่อง True นั่นเองนะก็ฉายทุกๆ8โมงเช้านะครับกูยังจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะ ก็เนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับมันเป็นทุกภาคก็แหละครับคือซาโตชิพระเอกของเราเนี่ยมันอยากเป็นโปเกมอน master นะครับมันแค่ย้ายภูมิภาคใหม่มาที่ภูมิภาคคารอนนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่โปเกมอนใหม่แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากครับในเรื่องนี้ไปกันต่อครับความประทับใจของผมสิ่งที่ผมประทับใจอย่างแรกครับกับภาคนี้นะครับคือระบบใหม่อย่างระบบเมกานะครับที่มีมานะคือแบบเฮียว้าวมากนะครับทุกคนโปเกมอนตัวกากๆนะครับแม่งเทพเลยนะครับบางตัวก็ดีไซน์นี่คือออกมาเท่มากๆนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเมกาลิซาดอนนั่นเองนะครับไอ้เฮียแม่งมันมี2ร่างอะร่าง X กับร่าง Y โคตรเท่นะครับ แล้วก็ความประทับใจอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือเกโคกะนั่นเองนะครับเกโคกะของซาโตชินะครับมันไม่ใช่ร่างเมกานะครับมันเป็น ร่างสายสัมพันธ์นะครับแม่งโคตรเท่นะครับแม่งมีดาวกระจายอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วแบบร่างเมกแล้วแบบร่างนี้แม่งโคตรเท่นะครับกูแบบโอ้โหกูตอนนั้นแม่งว้าวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยไอ้สัตว์โอ้พระเจ้าตัวแม่งเท่ชิบหายอ่ะแต่แม่งก็แพ้อยู่ดีอะครับนั่นแหละนะสิ่งที่ผมประทับใจสิ่งสุดท้ายนะครับกับภาคนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างซาโตชิแล้วก็เซเลน่านะครับตอนจบนี่คือมีจูบกันก่อนไปนะคือแบบโอ้โหตอนนั้นไอ้เหี้ยกูเขินแทนอ่ะไอ้เหี้ยไม่เคยมีฉากเนี่ยให้ผมเห็นในโปเกมอนมาก่อนนะตอนเด็กคือแบบกูดูไปทุกตอนแม่งก็แยกย้ายกับเพื่อนแต่ฉากนี้เนี่ยแม่งมีการจูบด้วยนะครับแล้วก็ไปนะถึงในอนิเมะเนี่ยจะไม่มีให้เราเห็นชัดๆนะครับแต่ว่าแฟนโปเกมอนเนี่ยก็ตีความได้นะครับว่าแม่งจูบจริงนั่นเอง โถซาโตชิเอ้ยไอ้ควายเขามาจูบมึงเขาชอบมึงมึงคิดว่าเขาเป็นเพื่อนไอ้โง่ไอ้ควาย สำหรับผมนะครับPokémon XYZ ยังเป็นภาคที่ผมมองว่าสนุกสุดๆเลยนะครับรองลงมาก็เป็นภาค Journey นะแต่ว่าภาคนี้สนุกจริงๆนะครับเต็ม10เนี่ยผมให้เลยนะครับไม่มีหักเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะในวัยเด็กของผมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเอามาแค่ซับซ้อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผมไม่มีเวลาทำเลยนะครับมันกระทันหันจริงๆนะครับเลยได้แค่นี้นะก็ขอโทษสำหรับทุกคนด้วยนะครับที่ มีแค่3เรื่องนะครับณตอนนี้ก็ถ้ากระแส ตอบรับมันดีเหมือนคลิปเกมในวัยเด็กของผมก็ EP 2เนี่ยยังไงก็มีแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าวันไหนนะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจกับผมมากเลยนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ